สวัสดีค่ะ พบกับพริกอีกแล้วนะคะ กับรายการเคล็ดไม่ลับกับคนรักสุขภาพค่ะ แน่นอนที่สุดรายการนี้จะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักปฏิวัติสุขภาพด้วยการเริ่มใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าวสามารถกินสดๆก็ได้ ปรุงอาหารก็ได้นะคะ ถ้านึกถึงน้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพอย่าลืมนึกถึง mannature Coconut Cooking Oil นะคะ อันนี้สำหรับทำอาหารค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์วันดีณสงขลาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมีเมนูเด็ดและใช้ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวทำด้วย
ค่ะ
ชื่อเมนูว่าอะไรคะ
ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเนี่ยจะทำเต้าหู้ทรงเครื่องนะฮะเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ
เต้าหู้ทรงเครื่องนั่นเองโอ้โหอาจารย์ลุยเลยเหรอคะ
นี่เดี๋ยวเอาลงมือเลยประเดี๋ยวเราจะทอดเต้าหู้ก่อนนะฮะ
นี่ คลุกกับอะไรคะอาจารย์
เต้าหู้คลุกกับแป้งสาลีนะฮะแป้งสาลีธรรมดานี่แหละ
แป้งสาลีด้วยนะคะ กลิ่นเริ่มจะมาแล้วนะคะ กลิ่นจากน้ำมันมะพร้าวคลุกเคล้ากับเต้าหู้กับแป้งสาลี คุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวนะคุณผู้ชมคือ เราจะเห็นได้ว่าจะไม่ติดกระทะค่ะ แล้วก็ทอดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังคงความความใสอะค่ะ
ความใสของเพราะว่าโบราณเขาก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเคี่ยว เอากะทิมันเนี่ยค่ะ
อืม
เคี่ยวเคี่ยวไปนานๆเขาเรียกว่าเป็นขี้โลคำว่าเป็นขี้โลนี่ข้างบนจะมีลักษณะเป็นน้ำมันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วข้างล่างจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อมะพร้าวเป็น เป็นก้อนๆหน่อยๆเนี่ยแล้วเราก็ใช้ส่วนที่เป็นมะพร้าวเนี่ยมาปรุงอาหารมาทำขนมก็อร่อย
เราก็ใช้น้ำมันที่เราทอดไปเมื่อครู่นะคะ ก็น้ำมันมะพร้าวนี่
ค่ะ
เราก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนตามด้วย
หมูสับ
นี่ค่ะ
อันนี้แหละค่ะที่บอกตะกี้ว่าถ้าเผื่อเราไม่อยากอยากจะทำเป็นเจหรือว่าเป็นสุขภาพไม่ต้องถึงแม้ไม่เจเป็นสุขภาพเราจะเปลี่ยนหมูตรงนี้ให้เป็นเห็ด
เป็นเจ ค่ะ แครอทค่ะ โอ้โห สีสันสวยงามเลยค่ะ ค่ะ
หอมใหญ่นะคะ
หอมใหญ่ค่ะ หนูว่าเมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบนะคะอาจารย์
เด็กเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะว่า ทำไม่ยากแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือนี่น้ำตาลนะคะน้ำตาล
ค่ะ
ซอสมะเขือเทศ
อืม
ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
ค่ะ
นี่น้ำปลาใส่ไปเลยค่ะน้ำปลา
โอ้ นี่จะไม่ให้เรียกว่าครบเครื่องได้อย่างไร ดู ดูของที่ใส่ลงไปซะก่อน นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ นึกถึงเมนูผัดแกงทอดต่อจากนี้นะคะ ปรุงอาหารอย่าลืมใช้น้ำมันมะพร้าว mannature Coconut Cooking Oil แล้วก็กลับมาติดตามเมนูเด็ดๆ เคล็ดลับดีๆแบบนี้กับรายการเคล็ดไม่ลับกับคนรักสุขภาพกันใหม่นะคะ วันนี้พริกกับอาจารย์วันดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมันมะพร้าว Manager เพื่อสุขภาพของคุณและครอบครัว